สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวครับ สุดท้ายแล้วข่าวลือก็เป็นจริงนะครับ กรณีกระแสข่าวที่มีมาอย่างต่อเนื่องหลายวันว่าทางหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ กับสาวเบลล่าราณีเนี่ยยุติความสัมพันธ์ในฐานะแฟน ปิดตำนานรักข้ามช่อง เก้า ปี ข่าวลือก่อนหน้านะครับ เมื่อวานก็ได้รับคำยืนยันจากปากของเจ้าตัวเองอย่างสาวเบลล่า ยอมรับครับว่า ทั้งตัวเองแล้วก็หนุ่มเวียร์ได้มีการปรับความเข้าใจกันแล้วหลายครั้ง และก่อนจะตัดสินใจ ยุติความสัมพันธ์นะครับ เหลือเป็นแค่พี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้น เนี่ยครับ โดยสาวเบลล่าเนี่ยกล่าวนะครับว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่ารู้จักกันมานาน แต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งที่มีมุมมองไม่เหมือนกัน ก็ตกลงกันว่าจะเป็นพี่น้อง ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้น ขอไม่ลงในรายละเอียด ขอใช้คำว่าลดสถานะเป็นพี่น้องที่ห่วงใย มีการพูดคุยมาสักพักหนึ่งแล้ว ขอไม่ลงรายละเอียดเพราะเกี่ยวข้องทั้งเราและพี่เขา อยากจะเคารพความเป็นส่วนตัวของพี่เขา ก่อนจะมาถึงจุดนี้ก็ผ่านการพูดคุยกันมาหลายครั้ง เอาจริงๆแล้วก็ตอบยากว่ากี่ครั้ง แต่เป็นการตัดสินใจของคนทั้งสองคน ยืนยันว่าเรื่องแต่งงานไม่ใช่ เพราะเรื่องนี้คิดเห็นเหมือนกัน ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องนี้ การแยกกันเป็นการพูดคุยกันด้วยดี เวลานั้นผ่านมายากไหม ทุกอย่างมีเหตุมีผลอยู่บนพื้นฐานของความ ของความเออเข้าใจ คือโอกาสคืนดีอนาคตยังตอบไม่ได้ ณ ปัจจุบันนี้ตัดสินใจแบบนี้ ตอนนี้ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ ณ วันที่เราคุยกัน ไม่มีเรื่องของคนอื่น เป็นเรื่องของเราสองคน ใคร move on ก่อนกันถ้าเป็นเรื่องของพี่เขา เบลขอไม่ตอบ เบลขอโฟกัสเรื่องการทำงาน ดูแลคุณแม่ และครอบครัวก่อน ยังไม่คิด เรื่องนี้ ส่วนภาพที่หลายคนบอกว่าเพิ่งเจอกันนั้น ความจริงไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้ว สำหรับภาพที่ไปกินสุกี้ จริงๆเป็นภาพเมื่อหลายปีที่แล้ว ด้านเรื่องไปเฝ้ารถ ก็ไม่ได้ไป เรื่องนี้ขอไม่แสดงความคิดเห็น ยืนยันว่าไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ถามว่าเสียดายไหมรักกับรักเก้าปีที่ผ่านมา เบลล่าตอบนะครับว่ามีความปรารถนาดีให้กันมาตลอด ไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไง ก็เป็นสิ่งที่ดี หากหนุ่มเวียจะ move on ก่อน คิดเห็นอย่างไร อนาคตเป็นยังไง ก็ยืนยันว่ามีแต่ความปรารถนาดี อยากให้เขามีความสุข ในส่วนของตนเนี่ยยังไม่คิดเรื่องนี้ อยากดูแลครอบครัวก่อน เบลล่าเล่าทุกอย่างให้แม่ฟัง คุณแม่ก็เข้าใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา ความรักเป็นเรื่องที่ดี เบลขอให้ความสำคัญกับเรื่องความรัก แต่ความรักมีได้หลายรูปแบบ เบลว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องของความเข้าใจในเหตุและผล เราก็มีครอบครัวด้วย เบลต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคน เบลเติบโตมาพร้อมกับพี่นักข่าวและแฟนๆทุกคน เบลก็อยากบอกแฟนๆตรงนี้ครั้งนี้เช่นกัน ขอบคุณทุกความหวังดี นี่นะครับเป็นเสียงคำสัมภาษณ์ถอดมาเลยครับจากปากของสาวเบลล่าราณี ตามที่ผมได้อ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันไป ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยก็ได้ชื่นชมหลังจากฟังการสัมภาษณ์ของสาวเบลล่า นอกจากจะมีการส่งกำลังใจให้นางเอกดังแล้วเนี่ย หลายคนก็ยังมองตรงกันนะครับว่าแม้สาวเบลจะมีรอยยิ้ม และดูท่าทีที่ปกติมาก แต่สายตาโกหกกันไม่ได้ สายตาเนี่ยยังดูเศร้ามากนะครับแต่ภายนอกก็ดูเข้มแข็งดี หลายคนก็บอกว่าสาวเบลล่าเนี่ยดูสตรองมากฟังน้ำเสียงก็รู้เลยว่าอะไรยังไง และเชื่อว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยจะสวยงามจะงดงามแน่นอน จากคำสัมภาษณ์แม้จะไม่ชัดเจนนะครับแต่ก็ดูรู้แล้วว่า มีคน move on แล้วจริงๆซึ่งงานนี้เนี่ยก็เหลือทางหนุ่มเวียร์ครับต้องรอฟังว่าจะว่าอะไรยังไง ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ